สวัสดีครับวัยรุ่นหลีดวันนี้เข้ามาแล้ว คันนี้ เอกสารครบโอนนะครับ ได้โช้ค ล้อพอเตอร์โค้ด ได้ท่อนะครับ คันนี้เครื่องเดิมไล่ข้างนะครับ ดูเอกสารก่อนมา อันนี้เจ้าของเซ็นเองกับมือเลยนะครับ เป็นรถผู้หญิงใช้งานนะ ภาษีหกเก้าเห็นไหมทะเบียน คู่มือครบนะ นี่ รถปียี่สาม สีขาวเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ ภาษีดูหน้าสิบแปดไป นี่ ภาษีนี่ประมาณนี้ ดูเลขไมล์ หลักพัน ห้าสี่นะครับ ได้โช้คแล้ว เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเนาะ ร้านผมอยู่เส้นโรบินสันบุรีรัมย์นะครับ ใครสนใจนะ เก็บปลายทางได้ทั่วประเทศนะครับ เบอร์โทรนี่เบอร์นี้ เสียงนิ่มๆนะครับ ระบบไฟนะติดครบ วัยรุ่นที่กำลังหาอยู่ก็สนใจทักเข้ามาแล้วกันนะครับวิดีโอคอลดูรถก่อนนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศเหมือนเดิม หลีดก็ผมว่า อย่างหนึ่งเลยหายากด้วยนะ กว่าจะได้มาแต่ละคันนะครับ ลองดูนะครับ โทรเข้ามาก่อน ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สอง ไป